มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้างใน มาเลยเนาะ ต่อไปพากันโดตั้งใจรับภารกิจด้วยกันเด้อ กราบ
ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
ข้าวของข้าพเจ้า ขาวเหมือนดอกบัว ยกขึ้นทูลหัว ตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์ มุ่งตรงพระศรีอารย์ ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ อุกสาอุกสาสุนันตุพุทโธเยเทวะสมาคตาโดลาภมุเทพดาเจ้าทั้งหลาย อาใหญ่กันอยู่ฝ่าปฏินศาสนาบ้านเมืองวัดวาอารามที่นี้ไพลมและไพบนที่สาวหนใต้และหนเหนือตะวันตกและตะวันออก ขอแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงชายและใหญ่น้อยมีใจซื่อสัตย์สว่างหาสังมาพุทธานบ่ได้ขอแก่พากันได้เจ้าจงเสด็จลงมา อนุโมทนาทานเสริมกองปัจจัยการอวิรุฬหินผู้ข้าทั้งหลายอันผู้ข้าทั้งหลายได้เอาข้าวใส่โอและลาสมเมื่อบาทใส่บาท ตาข้าเสียงแห่งความทุกข์ขอให้ผู้ข้าทั้งหลายได้ถึงสุขทะลงแทนแก้วหายโศกแล้วเข้าสู่พระนิพพานหมดทุกตนทุกคนขอขาเทินโอกาสาโอกาสาปฏิปตังอานากังปูชามา วิปติปติงภหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขเวนัสยะปริตังพลูธมังคลัง วิปติปติงภหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาเวนัสยะปริตังพลูธมังคลัง วิปติปติงภหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลคาเวนัสยะปริตังพลูธมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena ภาเวนะ สุวัตถิ โหตุ สัพพะทา นะโมการัสจะ เตเชนะ วิธิมหิ โหมิ เต สวาหะ เสวนา จะ พาลานัง ปัณฑิตานัญจะ เสวนา ปูชา จะ ปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ปะฏิรูปะเทสวาโส จะ ปุพเพ จะ กะตะปุญญะตา อัตตะสัมมาปะณิธิ จะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พาหุสัจจัญจะ ปัญจะ วินะโย จะ สุสิกขิโต สุภาสิตา จะ ยา วาจา เอตัมมังคะละมุตตะมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะ สังคะโห อะนาคุลา จะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานัญจะ ธัมมะจะริยา จะ ญาตะกานัญจะ สังคะโห อะนะวัชชานิ กัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อาระตี วิระตี ปาปา มัสสะปานา จะ สัญญะโม อัปปะมาโท จะ ธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คาระโว จะ นิวาโต จะ สันตุฏฐี จะ กะตัญญุตา กาเลนะ ธัมมัสสะวะนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันติ จะ โสวะจา สะตา สะมะณานัญจะ ทัสสะนัง กาเลนะ ธัมมัสสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตะโป จะ พรัหมะจะริยัญจะ อะริยะสัจจานะทัสสะนัง นิพพานะสัจฉิกิริยา จะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะ โลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะ กัปปะติ อะโสกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิ กัตวานะ สัพพัตถะมะปะราชิตา สัพพัตถะโสตถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตะมันติ ยังกิญจิ วิตตัง อิธะ วา หุรัง วา สักเกสุ วา ยัง รัตะนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตะถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะถา สักกา สักยะมุนี สะมาหิโต นะ เตนะ ธัมเมนะ สะมาธิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยิง สุจิง สะมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สะมาธินา เตนะ สะโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสันทา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ ทัก ปิสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทาเทนะนิกาวิโน สาสนัมหิเตปาติปาตาอมตังวิไคหราตามุตาทุติงพุญจมานาอิดัมปิสังเขรัตนังปณีตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนาติสัมภวังรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนปีชาอวิรุณติสันดานิพันติทีลายถายังปฏิโกธัมปิสังเขรัตนังปณีตัง สัจเจนะสุวัติโหตุกรณียมาตกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุทุจะสุอุทุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิ ตุสโมจะสุมโนจะอาปกิโจจะสันกโหกิสันตินริโยจะนิปโกจะอาปะคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโคตังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตเยงสุกิโนวะเอมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุกิตาตาเยเกจิปานาภูตาติตสาวาทาวราวาอนาวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาสิมาราชกาอนุกทูลาทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทูเลวสันติอวิทูเลภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุกิตาตานะปโรปลังนิโกเพทนาติมันเยตกาตกินังกินจิพยาโรสนังปฏิกสัญญานัญญมัญญาสตุกมิเชยมาตายตานิยังบุตังอายุสาเอกพุทธมนุลาเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตันจะสัพพโล
ปัสมิงมานะ
สัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจตินิยัญจะสัมปาทังเอลังอสปาตังติตันจลังนิสินโนวาสยานโนวาปตาสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตัง ลังอิธมาหุทิถินจานุปคามสีลวังสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังจาตุกัปปสยังปุณเรติติ อิรูปะเกหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมสาปยาปุเตหิเมเมตังเมตัง ตัณหาโคตมะเกหิจาอปาทะเกหิเมเมตังเมตังอิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังปะโหปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังอรูปโตหิงสีมามังหิงสีปะโหปโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากินจิปะปะมะกะมะอัปปมาโน ธรรมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิไหวิสิกาตตปดีอุณนานาภิสรภูมุติตากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหัง ภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานังอุเทนตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนทวีภวาโสตังตังนามาสามิหริสวันนังปทวีภวาสังตยาสกุตตาวิหเรมุทีวสังเยพรหมนาตกุสาปดัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยาโอวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังอัตวะโมโรจราติเอสนาอเปตยัญจักขุมา
เอกราชา
หริสวันโนปทวีภวาโสตังตังนะมาสามิหริสวันนัง วิภวาสังตยาสกุตาวิหเรมุรติเอพรามนาเวนะกุสาปดัมเมเตเมนะโมเตจะมัง ทยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยาโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังตวะโมโรวาสมกัปปยิติอัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสเจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตลังอาวัชิตวาธรรมวลังสริตวาภูปเกสิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปาคาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนา นตาปิตาจนิขันธาชาตเวทปฏิกมาสหสัจเจกเตไมหังมหาปาสริโตสิกีวาเสสิโสลาสกาลิสาลิอุตกังปัตตวายถาสิกีสัจเจนะเมสโมติเอสาเมสัจจปลังอีติยันตุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจา
มนาโก
สกุณาสสะโถปาปะกะโห สุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนนิมิตัง มังคลัญชโยจามนาโพสกุณาสสะโถ ปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนนิมิตัง มังคลัญชโยจามนาโพสกุณาสสะโถ ปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุสกา ตวาพุทธรัตนังสถาอุตมังวลังอิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกาตวา มรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหุปสมานังมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต กัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนายยังหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินาสันตุปัตตวาสัพเพโลภาวุปสเมนตุเตนัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวลัง นะสัจวาเชนะโหตุเตสยมังคลังนัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลังเตนะสัจวาเชนะโหตุเตสยมังคลังนัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลังเตนะสัจวาเชนะโหตุเตสยมังคลังยังกิจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังปุรุรัตนังพุทธสมังติตาสมาโสติภวันตุเตยังกิจิรัตนังโลเก สติวิวิทังปุรุรัตนังธรรมสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตกิจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังปุรุรัตนังสังฆสมังติตาสมาโสติภวันตุเตทุกขปตาจนิทุกขาพยปตา พยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยานังทารันตุสัทธายสีลังนาคันตุสัพพทา วนาปิรตาโหตุปัสสันตุเทวตากตาสาเพพุทธาปรปตาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะหังพันธามิสัพพโส อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆย ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต วกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย อัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติบาหุงสหสมภินิวิตสาวุทันตังตรีเมขลังอุทิตาโคลัสเสนมานังทานาทิธรรมวิธินาทิตุวามุนินโทเตสสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยสิตสังรัตติงโครัมปนาดาวกมะขมาทาตยาคังขันติสุทันตวิธินาทิตุวามุนินโท เตสสาภวตุเตชยมังคลานินารากิริงคชวรังอธิวะตภูตังทาวากิจังธรรมสนีวสุธานุนันตังเมตัมมุเตกวิธินาทิตวามุนินโท เตสสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตกากมติหะทัสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตาอิทิวิสังขตมโนทิตวามุนินโท เตสสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตตรังอิวกาปินิยาจินจายตุตวัจนะจนกายมาเจสันเตนะโสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติจักกวาตะเกตุมาดาปิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิ จิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธกังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเดสวิตินาชิตวามุนินโท เตสสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขังอธิติพุสเกนะสุทังสหัตตังพระมังวิสุทธิสุติมิทิปกาวิดานังญาณากเต นวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลาลิเอตาปิพุทธสยมังคลา อาคาทายโยวาจโนทินาทิเนระเทมตันติตวานานิกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโนสปัญโยมหาการุณิโก โหหิตายสาปปานินางปุเรตวาปารมีสาปาปาโตสัมโพธิมุตตมังเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิทโยโหหิตยาสุสยมังคะเลปราทิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเลวิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสุโมโหตุจะสุยิทังพระมจาริสุปดากินังกายกรรมังวาจากรรมังปดากินังปดากินังมโนกรรมังปณิทิเตปดากินาปดากินานิกัตตวะนลภัตตเตปดากิเนภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ